น้ำซุปข้าวมันไก่ที่ไม่มีฟัก ก็เหมือนความรักที่ไม่มีเธอ
หมอบอกว่าตับมันอยู่ข้างไต แต่ฉันอยากย้ายไปอยู่ข้างเธอ
เดือนนี้ไม่มีใคร เดือนต่อไปมีนาชัวร์ ถ้าร้อนนะให้เปิดแอร์ แต่ถ้าอยากเจอคนดูแลให้เปิดใจ
วาเลนไทน์แล้วไง เราคนไทยรู้จักแต่วันมาฆบูชา
เตรียมเหล้าเตรียมโซดา 14 กุมภาก็แค่วันคนโสด ก็คอมันแห้งอะ
พูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจ ถ้าเธอชอบอะไร เก็บเงินซื้อเอง
อยากได้ดอกไม้ทุกปี แต่อยากได้ความรักดีๆ ไปตลอดกาล
น้ำซุปข้าวมันไก่ที่ไม่มีฟัก ก็เหมือนความรักที่ไม่มีเธอ
กาแฟยังใส่นม แต่ถ้ารักผมต้องใส่ใจ
ยาฮู!